ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เดินทางมาอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะมา ทำกิจกรรมนะครับถ่ายทำให้โรงเรียนรัตนบุรี เราก็ได้เป็นจิตอาสาเดินทางมาเพื่อที่จะมาพบท่านผอ.ยันยงวงศ์คำจันทร์เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายทำด้านในเชิญในโรงเรียนรัตนบุรีครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานของเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เดินทางมาอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ เราจะเข้าไปทำกิจกรรมแล้ว การทำประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนรัตนบุรี วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปพบท่าน เข้าสัมภาษณ์ท่านผอ.ยันยงวงศ์คำจันทร์อยู่ในโรงเรียน วันนี้เราก็ได้มาพบท่านแล้วท่านยันยงวงศ์คำจันทร์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี ท่านผอ.ครับ กิจกรรมโรงเรียนของเรามีอะไรบ้างครับที่ผ่านมาเชิญเลยครับ
สวัสดีทุกท่านครับผมนายยันยงวงศ์คำจันทร์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี ครับโรงเรียนรัตนบุรีของเราเป็นโรงเรียนประจำอำเภอรัตนบุรีนะครับ ผลงานเด่นของโรงเรียนรัตนบุรีที่ผ่านมานะครับช่วงที่ผมมาปฏิบัติหน้าที่ก็คือเราทำโรงเรียนเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล
ครับผม
นะครับได้รางวัลระดับชาติทรงคุณค่า รางวัลโรงเรียนที่โดดเด่นอีกรางวัลหนึ่งก็คือโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน เป็นรางวัลที่ประเมินเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกเป็นเด็กดี มีคุณธรรมจริยธรรมเราก็ผ่านมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับและสิ่งที่เราประทับใจในช่วงที่ผ่านมาคือลูกๆนักเรียนของเรานะครับประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับก็ประมาณ 80-90% ที่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้นะครับนี่คือลูกๆของเรารางวัลโดดเด่นในปีนี้ของลูกของเราก็คือได้รับรางวัลโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับดีเด่นระดับ นานาชาตินะครับได้ไปเสนอผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับในรูปแบบของ Active Learning นะครับได้รับรางวัล นานาชาติจากการแข่งขัน 400 เรื่องนะครับปรากฏว่าเราได้ที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับและก็เข้าไปนำเสนอผลงานที่ประเทศฟิลิปปินส์ที่ผ่านมา ส่วนรางวัลโดดเด่นอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องของกีฬา นะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมลูกเสือนะครับที่มีระเบียบแถวในการสวนสนามคำปฏิญาณเนี่ยเราได้ ชนะเลิศระดับประเทศมาแต่ว่าเราคงสภาพดีอยู่ตลอดเวลามา 8-9 ปีและปีนี้เราก็จะไปอีก นะครับเพื่อต่อยอดนะครับดังนั้น เด็กๆของเราคุณครูของเราเป็น Smart Teacher เป็นคุณครูดีเด่น 100% นะครับในภาคเรียนที่ผ่านมานะครับดังนั้น ผลงานของคุณครูของนักเรียนโดดเด่นส่วนของผอ.เองและของ ผลงานก็คือเป็นผู้บริหารดีเด่นเป็น Smart Director นะครับแล้วก็เรามีเครือข่ายที่เข้มแข็งล่าสุดนี่เราได้รางวัลโล่เกี่ยวกับสภานักเรียนนะครับเครือข่ายผู้ปกครองดีเด่นของสมาคมมาสดๆร้อนๆครับท่านครับ
แล้ว คณะครูของเราเนี่ย รางวัลต่างๆมีอะไรบ้างครูผู้สอนท่านรองต่างๆนี้ผลงานต่างๆที่คณะครูของเราที่ได้รับมีไหมครับ
ครับส่วนครูของเรานี่เราทำตามนโยบายของดร.สำเริงบุญโตนะครับ
ครับผม
ว่าคุณครูของเราต้องจัดการเรียนการสอนคือปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน แล้วก็เน้นการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกเขาเรียกว่า PLC บวก LS นะครับแล้วก็รางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลที่ท่านผู้ในการเขตให้กับโรงเรียนที่คุณครูสามารถที่สอนนักเรียนได้ดีเด่นแล้วก็สอนนักเรียนได้องค์ความรู้ครบถ่ายคลิปวิดีโอส่งงานส่งแผนการจัดการเรียนรู้เป็นแบบ Active Learning เป็นนโยบายของสพฐ.ด้วยนะครับงาน ทุกคนทุกกลุ่มสาระที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้นี้นี่คืองานเด่นของครูเรื่องการสอน ได้เป็น Smart Teacher 100% ครับคำว่า 100% ก็คือครูจริงของเราเนี่ยมีตัวตนก็คือ107 คน ได้ทั้งหมดเลยได้รางวัลนี้ทั้งหมดเลย
โอ้ สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอด
ครับผมครับอันนี้คือครูของเรา
ครับผม
นะครับส่วนรางวัลส่วนตัวก็มีการเลื่อนวิทยาฐานะนะครับคุณครูโรงเรียนของเราก็มีเลื่อนวิทยาฐานะตอนนี้ก็วิทยาฐานะชำนาญการกับชำนาญพิเศษ
ครับผม ครับผม
ส่งแล้วก็ผ่านทุกคน
ครับผม
นะครับชื่นชมชื่นใจกับคุณครูด้วยครับในช่วงนี้ครับผม
ก็เกิดจากคณะผู้บริหาร ทีมงาน คือเป็นปึกแผ่น
ครับผม
ทำงานแล้วก็เป็นหนึ่งเดียว แล้วอย่างผู้บริหารก็สบายใจ
ครับ
ในเมื่อลูกๆน้องๆทำงานประสบผลสำเร็จอย่างนี้มันเป็นกำลังใจครั้งหนึ่งคณะผู้บริหารก่อนเกษียณเนาะ
ครับ ครับผมก่อนเกษียณ
ได้ทำคุณงามความดีให้พี่ให้น้องเราช่วยกัน
ครับ
บริหารจัดการก็ได้เป็นเกียรติประวัติพวกคุณครูทุกคนแหละเนาะท่านผอ.ครับวันนี้ทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดีก็ได้เป็นจิตอาสามา ทำประชาสัมพันธ์ให้ท่านผอ.ยันยงวงศ์คำจันทร์ที่โรงเรียนรัตนบุรีอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์วันนี้เราก็ขอจบการสัมภาษณ์ท่านผอ.เพียงเท่านี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำที่โรงเรียนรัตนะอีกครั้งหนึ่งครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณทุกท่านคัรับสวัสดีครับ
บ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เดินทางมาอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ เพื่อมาถ่ายทำกิจกรรมของโรงเรียนของท่านผอ.ยันยงวงศ์คำจันทร์ทีนี้ทีมงานของเราก็ได้มาถ่ายทำภาคเช้าเสร็จไปแล้วก็เราจะมาสัมภาษณ์ท่านรองแล้วเราก็ จะ ไปสัมภาษณ์ท่านผอ.อีกครั้งหนึ่งครับท่านรอง
สวัสดีครับสวัสดี
ชื่อเสียงเรียงนามยังไงครับรายงานกับเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับผมเชิญครับผม
ครับสวัสดีครับFC เพจคนสุรินทร์
สุรินทร์ทำดี
ทำดีนะครับ ก็ผมมนตรีจรัญศรีครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี
ครับ
ครับผม ก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ท่านรอง มาเป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่รัตนบุรีกี่ปีแล้ว
เอาสามปีแล้วครับ
3 ปีแต่ก่อนอยู่
ครับ แต่ก่อนอยู่ที่ศรีขอรภูมิพิสัยเป็นครูอยู่ที่ศรีขอรภูมิพิสัย
สี อ๋อครูผู้สอน
ครับผม ครูผู้สอน
ครับผมเลยสอบ
ครับ สอบเป็นผู้บริหาร
ผู้บริหาร
ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ
อ๋อตอนนั้นท่านรองอยู่
ครับผม
รุ่นเดียวกันกับผอ.แสนแหวนโมงไหมทันไหมตอนนั้น
อ๋อทันครับ
โอ้ทันท่านเนาะ
ผู้อำนวยการแสนแล้วก็ผู้อำนวยการชัยสิทธิ์ชิดชอบ
ผู้อำนวยการ อ๋อ
ครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการบริษัทบุญจูม
ครับครับ
ครับ
หลายผู้อำนวยการ
ครับ ครับ
ครับ ท่านรองคือกิจกรรมที่ท่านรองอยู่รัตนะโทษทีว่าเราก็ท่านรองก็เป็นแม่บ้านพอจะรู้ดีกว่าท่านผอ.เพราะว่าผอ.ท่านจะรอสัมภาษณ์อีกช็อตหนึ่งท่านมีอะไรในโรงเรียนเราก็ผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนเราครับ
ครับ ครับ อ๋อ กับโรงเรียน
ที่ผ่านมา
รัตนบุรีก็เป็นโรงเรียน ขนาดใหญ่
ครับผม
นะครับ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการยันยงวงคำจันทร์
ครับผม
ท่านจะใช้ สรรพนามแทนท่านว่าพ่อใหญ่
ครับผมครับผม
นะครับพ่อใหญ่นี่คือดูแล ลูกๆนะครับนักเรียนของเรานะครับ
ครับ
อัตลักษณ์ของ โรงเรียน รัตนบุรีของเราก็คือวินัยดีมีจิตอาสา นะครับก็คือจะ
อืม
ปลูกฝังในเรื่องของวินัยก่อนนะจะสังเกตว่าในช่วงเช้าๆเนี่ย
ครับ
ก็จะมีคณะคุณครู
ครับผม
นะครับคอยต้อนรับนักเรียน
ครับ
นะครับแล้วก็มีสภานักเรียน
อืม
นะคอยต้อนรับนะครับก็ ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเข้ามาการแต่งตัว
ครับผม ครับผม
ก็จะสกรีนมาตั้งแต่เข้าโรงเรียน
ครับผม
นะครับได้บอกลูกๆของเรา นะครับในช่วงเช้าก็มีกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่หน้าเสาธง
ครับผม ครับผม
ก็จะเพิ่มกิจกรรมที่จะสร้างวินัยให้กับลูกๆของเรา นะก็พี่ เคารพ น้องเคารพพี่
ครับผม
ผู้น้อย เคารพต่อผู้อาวุโส
ครับให้เกียรติรุ่นพี่เป็นกิจกรรมครับน้องไว้พี่เป็นกิจกรรม
กิจกรรมครับน้องไหว้พี่นะครับกิจกรรม ครับ
คือทำให้ปลูกฝังเนาะ
ปลูกฝังลูกๆของเรานะครับให้มีระเบียบวินัยนะครับก็จะตามมานะครับแล้วก็
ครับผม ครับผม
อบรมบ่มนิสัยเขาให้มีจิตอาสาด้วย
ครับผม
นะครับให้
มันเป็นนโยบายเนาะ
ครับเป็นอัตลักษณ์ของเราครับวินัยดีมีจิตอาสา
ครับครับ
นะครับนะก็ พ่อใหญ่ก็คือ
ผู้อำนวยการ
ท่านผู้อำนวยการก็จะดูแลคุณครู
ครับผม
นะครับก็
เป็น ชั้น
บัญชาการเป็นทอดๆไปก็คือท่านก็จะ
ครับผม
มอบนโยบายให้กับรอง
ครับผม
รองก็จะ
แจกงานไป
แจกงานไปเพราะรองก็จะรับผิดชอบดูแลคนละ2กลุ่มสาระเพราะเรามีรอง4ท่าน
ครับผมครับ
เหมือนอย่างผมนี่ก็ดูแลกลุ่มสาระสังคมศึกษา
ครับผม
กับพละศึกษา
ครับผม
สองกลุ่มสาระนะครับก็เอานโยบายจากท่านผู้อำนวยการ นะก็มอบต่อให้กับ2กลุ่มสาระนี้ นะครับเป็นการดูแลเหมือนเป็นพ่อใหญ่โมเดล
อ๋อ ครับผม ครับผมครับผม
นะดูแลคุณครู
เป็น step
เป็น step ไปนะครับนะ
ครับผมครับ
คุณครูในกลุ่มสาระก็จะนำนโยบายไปสู่เด็ก
สู้เด็ก ก็เหมือนแบ่งงานเนาะ
แบ่งงานกัน
แบ่งงาน
เป็นทอด
คือทำงานแบบไม่ต้องไปก้าวก่ายกัน
ๆครับ
ใครรับผิดชอบ เอกไหนก็เอาไป
ครับ
อาจารย์นี้เอกนี้เอาไป
ครับครับ
ไม่ต้องไปซับซ้อน
ครับ ครับ
ครับผม
ดูแลทุกอย่างเหมือนอย่างผมดูแลสองกลุ่มสาระนี่ก็จะไปนิเทศ
ครับ
การสอนด้วย
ครับผม
ร่วม PLC
ครับผม
ร่วมประชุมในกลุ่มสาระ
ครับ
นะครับแล้วก็นำปัญหาหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆมาเสนอท่านผู้อำนวยการ
ครับผม
ท่านผู้อำนวยการท่านก็จะประชุม รองใน เช้าวันจันทร์
ครับผม
ครับแล้วก็จะสรุปงานในช่วงวันศุกร์
ครับ
นะครับที่เราได้ไป ประชุมร่วมกับกลุ่มสาระ
ครับผม
ว่า มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรของนักเรียนการทำเรื่องการจัดการเรียนการสอน
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของคุณครู
ครับผม
มีปัญหาอะไรมีต้องการซ่อมอันนี้ไหมต้องการอยากได้อุปกรณ์อะไรมีโครงการอะไรนะก็จะได้นำเสนอ ท่านผู้อำนวยการ
ครับ ท่านรอง
ครับ
เด็กนักเรียนเรานี่ตอนนี้กี่พันคนครับ
2,343
2,343โอ้เยอะเหมือนเยอะเหมือนกันคณะครูฮะท่านคณะครู
ครับประมาณ 153
153โอ้เยอะเหมือน
ครับประมาณ
นักการ
ตอนนี้เขาเรียกว่าพ่อบ้านแม่บ้าน
พ่อบ้านแม่บ้านอ๋อเป็นระบบใหม่
เพราะว่าถ้า ภารโรงมันหมดไปแล้วครับ
หมดแล้วหมดยุคไปแล้ว
ครับหมดคือ หมด เขาเรียกว่าหมดอะไรหมดไอของ
การจัดจ้างหรือยังไง
ก็เป็นระบบของ บรรจุเหมือนกันแต่ทีนี้เราพอเกษียณไปแล้วก็หมดมันหายไป
อ๋อระบบ ครับเขาโละไป โละไปแล้วก็มาจัดระบบขึ้นมาใหม่
ครับ เราก็จ้าง
ให้เกียรติในการที่ตั้งว่าเออนี่ก็คือในระบบอย่างนี้อย่างนี้อ๋อครับ
ครับ ครับครับ พ่อบ้านแม่บ้านก็
ครับครับครับ
พ่อบ้านแม่บ้านก็ประมาณ18 คน
โอ้18คนไม่ใช่น้อย
18 คนนะครับแล้วก็ทาง
ครับไม่ใช่น้อย
เกี่ยวดูแลเกี่ยวกับ
อ่า
ความสะอาด
แล้ว
ภายในบริเวณโรงเรียนก็แบ่งเป็นตึก
เรื่อง ครับ เป็นตึก
เป็นตึกแล้วก็บริเวณ
ครับผม
เขตรับผิดชอบ
ครับเขตรับผิดชอบอย่างทางนู้นเก่งเรื่องถนัดเรื่องตัดหญ้าก็ตัดหญ้าไปทำความสะอาดก็ความสะอาดไปตำแหน่งทำแบบแม่บ้านครัวหรืออย่างอื่นทั่วไปมันก็แยกกันไปเนาะ
ครับ ครับ ก็
18 ท่าน
แบ่ง แบ่งเป็นอาคารไปเลยครับ
แบ่งงาน อาคารรับผิดชอบไป
เป็นอาคารแต่ถ้าตรงไหนที่มันไม่ใช่เขตรับผิดชอบของพ่อบ้านแม่บ้าน
ครับ ครับผม
เราก็จะเรียกว่างานรวม มารวมกันวันใดวันหนึ่งมาช่วยกันเหมือนอย่างสนามฟุตบอลเนี่ยว่ามันไม่มีของใครรับผิดชอบก็ช่วยกัน
อ๋อมาช่วยกันมาช่วยกัน ครับมาช่วยกัน ครับครับครับ
แล้วก็ในเรื่องของการตัดหญ้าเราก็ให้พ่อบ้านเป็นผู้ชายมีกำลัง ก็ให้พ่อบ้านเป็นคนตัดแม่บ้านก็จะไปช่วยกวาด
ครับ
นะช่วยกวาด คือตามกำลังตามแรง นะครับ
ก็ เห็นทราบว่าท่านรองก็มีโอกาสที่จะไปสอบผอ.
ครับ
เดือนไหนครับท่านโทษทีที่ละลาบละล้วง
อ๋อก็ได้ยินข่าวครับแต่ก็ยังไม่แน่นอนก็ประมาณ
ครับครับ
กันยานี้แหละครับ
กันยานี้แต่ต้องรอ
ครับประมาณ ครับครับ
อีกทีหนึ่งรอคำสั่ง
รอทางสพท
เป็นทางการครับครับครับ
ก่อน ครับผม
โอเค
ครับ
ครับพี่น้องที่ติดตามเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราก็ได้มาสัมภาษณ์ท่านรองโรงเรียนรัตนบุรีอำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ทีนี้ ทีมงานของเราก็จะไปสัมภาษณ์ท่านผอ.ยันยงวงคำจันทร์ต่อวันนี้เราขอจบสัมภาษณ์ท่านรองไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปพบท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติธงขึ้นตรง
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยพันไทยทุกส่วน ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนหมายรักสามัคคี ไทยที่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเพื่อชาติมาลี ทะเลทะเลจะไทยเราสิ้นใจไม่ยอม
เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาว วกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ ซ้ายหัน
เอา มาโนและศิรากา โนพระภูมิบาทบุญญาดิเรก เอ บรม จักริน พระสยามบิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขกษา ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวริหาริไทย ดุจจันทวายใจ ชัยโย ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อึบ อึบ
รัตนบุรีสถาบันของชาติเมืองแก้ว เราแนวความรู้วิทยาไทย ไต่แนวไทยนำสู่ความห่วงใย ในสร้างสู่อารยธรรมและภูมิปัญญา รัตนบุรี เขตที่สูงสุดของโลกนี้ อยู่หอศิลป์นักร้องเป่าลงนอกองศา สมญาร้อยตำนานสืบทอดผ่านมา ใจวิทยาความดีเป็นคู่สัมพันธ์ น้ำเงินประจักษ์สัญลักษณ์แห่งความเพียร เป็นบรรทัดเรียนคู่คุณเราวิชาโบราณ เรื่องแห่งธรรมนำแสงสว่างสร้างสรรค์ เชื่อมประสานสายใยสืบทางความดี ร่มไทรต้นเก่าให้เงาร่มเย็นสุขใจ ดอกคูณของไทยหลักใจรัตนบุรี ส่องปัญญาของเราดุจแก้วมณี สืบประวัติของใจน้องพี่ของชาวโรบอ น้ำเงินกระจังสัญลักษณ์แห่งโรงเรียน มุ่งมั่นการเรียนโรงเรียนสร้างสรรค์ เรื่องแห่งธรรมนำแสงสว่างสร้างสรรค์ เรื่องประชาสายแดนสู่ทางความดี ร่วมใจกลุ่มเราให้เราร่มเย็นสุขใจ น้องคุณทำให้ และรัตนา ดอกสัญญาราของเราดุจแก้วมณี สืบประวัติฝังใจน้องสู่ของชาวรอ ตบมือเรารักบอบอ เรารักบอบอเฮ้
สวัสดีค่ะ กิจกรรมน้องไหว้พี่ เคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนนั่งลงและทำสมาธิเป็นเวลา1 นาทีค่ะ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ขอให้นักเรียนทุกคนท่อง5นโยบหลัก 12 ประการพร้อมกันค่ะ 1. รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ 3. กตัญญูพ่อแม่
ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และสวัสดีนักเรียนโรงเรียนรัตนบุรีวิทยาคาร กับผมนายณัฐวิน มีงาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4 รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในเช้าวันนี้ ลำดับแรกขอเรียนเชิญ ว่าที่ร้อยตรีหญิงวิพัชราบัลลังก์ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี ที่พบปะพูดคุยกับนักเรียนเรียนเชิญครับ
เรื่องของการขับรถขับลาหรือการเดินเหินก็ตามนะคะ ช่วงนี้จะพบว่ามีรุ่นพี่ของเราแล้วก็เพื่อนๆของเรานะคะ ได้รับ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ ซึ่งอาจจะมาจาก แตกต่างหลายสาเหตุกันนะคะ แต่ก็อยากให้นักเรียนนะคะ ได้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรื่องของโควิดเราก็ยังไม่หายไปนะคะ การสวมใส่แมสนะคะ ก็
โรงเรียนชั้นม.6 เทศบุรี
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จแล้วก็ทาง นักเรียนแต่ละชั้น ศึกษาครับก็จะพากันเข้าไปห้องเรียนนะครับ โรงเรียนรัตนบุรีครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ ทีมงานเพจคนสุรินทร์ทำดีครับมีโอกาสได้มาร่วม ทำกิจกรรมครับเสาธงหน้าเสาธงครับก่อนเข้าเรียน สักครู่เราจะไปรอพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับท่านเนยยงมงคลจันทร์จึงกำลังจะเดินทางมาครับ นี่ก็มา ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงกับน้องๆนักเรียน ทุกชั้นครับป.1 ถึงม.6 นะครับ
สองชั่วโมงพื้นที่ครับ